มาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่าแดนสาปซึ่งณปัจจุบันแดนสาปได้ออกจากโรงภาพยนตร์แล้วนะครับผม ผมจะมาทำคลิปสปอยและวิเคราะห์ให้ทุกคนนั้นเข้าใจอย่างละเอียดนะครับสำหรับคนที่ดูภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วมีข้อสงสัย ปัจจุบันที่ผมมาทำคลิปอยู่นี้นะครับแดนสาปยังไม่ได้มีการออนในสตรีมมิ่งไหนสำหรับที่คนกำลังรอเพื่อจะดูแบบเต็มๆมาฟังคลิปนี้กันก่อนได้นะครับแดนสาปเรื่องราวเปิดเรื่องมาที่สองพ่อลูกที่ได้ย้ายบ้านมาที่บ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านเก่าที่ค่อนข้างจะโบราณซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ทางโรงงานได้จัดเตรียมเอาไว้ให้สำหรับหัวหน้าวิศวกรอย่างมิตรเพื่อให้เขามาอยู่ที่นี่ชั่วคราวพร้อมกับลูกสาวที่มีชื่อว่าเมย์นักศึกษาสถาปัตยกรรมอายุวัยสิบเก้าปีสาเหตุที่มิตรได้ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้เป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาได้เจอเหตุการณ์สุดเลวร้ายมามิตรได้ไปเลี้ยงฉลองวันครบรอบกับภรรยาของเขาที่มีชื่อว่าแอนทั้งสองคนนั้นเลี้ยงฉลองกันแล้ววันนั้นทั้งคู่ก็ได้ดื่มกันระหว่างขากลับมิตรได้ขับรถประสบอุบัติเหตุจนทำให้แอนนั้นเสียชีวิตไปเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้พ่อของแอนโทษว่ามิตรนั้นเป็นต้นเหตุที่ทำให้ลูกสาวของเขาต้องเสียเขาจึงไม่ยอมให้มิตรนั้นอยู่ในบ้านของแอนจึงทำให้มิตรต้องพาลูกสาวออกมาอยู่ข้างนอกในวันที่พวกเขานั้นย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้เมย์ได้เอาอัฐิและรูปหน้าศพของแม่เข้ามาในบ้านหลังนี้ด้วยเธอได้เอามาตั้งเอาไว้บนโต๊ะแล้วก็เคาะตรงข้างๆอัฐิว่าเราย้ายมาอยู่บ้านหลังใหม่แล้วนะแม่ซึ่งมิตรเขาได้พาเจ้าโบสุนัขแสนรักของเขานั้นมาด้วยรุ่นน้องของมิตรที่โรงงานที่ได้พามิตรเข้ามาบ้านหลังนี้ได้บอกกับมิตรไปว่าอย่าปล่อยเจ้าโบให้ออกไปเพ่นพ่านแถวนี้นะเพราะคนแถวนี้นะมีแต่คนมุสลิมเขาไม่ค่อยชอบหมากันนะหลังจากนั้นสองพ่อลูกก็แยกย้ายกันไปจับจองห้องพักมิตรได้สังเกตเห็นว่าบ้านหลังนี้มียันแปะตามบ้านเต็มไปหมดซึ่งตัวของมิตรเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เมื่อเห็นเข้าก็เลยขัดตามิตรจึงไปดึงยันเหล่านั้นออกตามจุดต่างๆที่ถูกแปะไว้ตามบ้านรวมถึงในห้องของเมย์ด้วยมิตรได้เข้าไปในห้องของเมย์โดยที่ไม่เคาะประตูจึงทำให้เมย์นั้นบอกกับพ่อไปว่าเคาะประตูหน่อยก็ดีนะเพราะเธอนั้นก็เป็นผู้หญิงมิตรจึงถามกับเมย์ไปว่าเมย์เห็นกล่องใบหนึ่งของเขาไหมเขานั้นหาไม่เจอเมย์จึงบอกว่ากล่องอะไรเหรอในนั้นมันมีอะไรแต่มิตรก็ไม่ได้บอกขณะนั้นเองพวกเขาก็ได้ยินเสียงเจ้าโบนั้นเห่าทั้งสองพ่อลูกจึงไปชะโงกหน้าตรงหน้าต่างดูแล้วก็พบว่ามีผู้ชายคนหนึ่งมาเล่นกับเจ้าโบแล้วเขาก็สามารถสั่งให้เจ้าโบนั้นเงียบได้ด้วยซึ่งเขาเป็นเพื่อนบ้านของมิตรที่มีชื่อว่าบังฮิมเมื่อเขาเห็นว่ามิตรกำลังจ้องมองอยู่เขาจึงขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป หลังจากนั้นมิตรที่เก็บข้าวของในบ้านหลังนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็ได้เก็บของเก่าๆที่อยู่ในบ้านที่ไม่ได้ใช้ เอาใส่ถุงขยะและจะไปทิ้งที่ด้านนอก ขณะนั้นเขาก็เห็นว่ามีนกตัวหนึ่งมานอนตายอยู่ลานหน้าบ้าน เขาจึงเก็บมันไปทิ้งด้วย และในคืนนั้นเอง ขณะที่มิตรกำลังหลับอยู่ เขาก็ได้ยินเสียงมัสยิด ซึ่งเวลานั้นก็เป็นเวลาเกือบเช้า จนทำให้มิตรนั้นถึงกับตื่นขึ้น ซึ่งมิตรหลังจากที่เขานั้นเสียคนรักไป ก็ทำให้เขานั้นมีอาการนอนไม่ค่อยหลับ เมื่อเขานั้นตื่นขึ้นมา และลงไปหาน้ำดื่มที่ด้านล่าง เขาก็เห็นว่ามีเด็กกลุ่มหนึ่ง วิ่งหยอกล้อกันผ่านบ้านของเขาไป ซึ่งมิตรก็ไม่ได้คิดอะไร เพียงแค่คิดว่าคนแถวนี้น่ะมีแต่คนแปลกๆ มิตรดื่มน้ำเสร็จ เขาก็ได้กลับขึ้นไปนอน ซึ่งขณะนั้นเงาของมิตรไม่ได้นอนตามตัวของมิตรด้วย เพราะว่านั่นไม่ใช่เงาของเขา แต่กลับเป็นดวงวิญญาณที่ตามตัวของมิตร และมายืนอยู่ตรงหัวของมิตรด้วย แต่ว่าดวงวิญญาณนั่นก็ไม่ได้ทำอะไรมิตร เช้าวันต่อมา มิตรได้เปิดประตูเข้ามาในห้องของลูกสาว ในขณะที่เธอเปิดเพลงดังลั่น เขาได้บอกให้ลูกสาวนั้นเปิดเพลงเบาๆหน่อย เมย์จึงบอกกับพ่อไปว่า ก็บอกแล้วไงว่าให้เคาะประตูก่อน มิตรเขาได้บอกกับเมย์ไปว่าเขาต้องรีบไปทำงาน วันนี้ให้เมย์ไปเรียนเองก่อนนะ แล้วก็ถามกับเมย์ไปว่าเมย์เห็นยาของเขาไหม เมย์จึงบอกว่าไม่เห็น ซึ่งมิตรเขาต้องใช้ยาระงับประสาทเพื่อระงับอาการปวดหัวที่เขานั้นเป็นอยู่ หลังจากนั้นมิตรก็ออกไปทำงาน เมย์จึงลุกออกจากที่นอน และเดินเข้าไปในห้องเก็บของ ซึ่งเธอได้มาหาของที่เธอนั้นเก็บไว้ ซึ่งในนั้นก็มียาของพ่อปะปนอยู่ด้วย เมย์ไม่ต้องการให้พ่อของเธอกินยานี่อีกแล้ว เพราะคิดว่ามันมีผลข้างเคียง ซึ่งในห้องเก็บของนี้ก็มีกรงนกที่เป็นไม้ ถูกแปะยันเอาไว้อยู่ แต่ไม่มีนกอยู่ในกรง หลังจากที่เมย์อาบน้ำแต่งตัว และกำลังจะไปเรียน ระหว่างที่เธอเดินผ่านหมู่บ้าน เธอก็เห็นร้านโรตี และนึกอยากกินขึ้นมา เธอจึงไปสั่งโรตี ขณะนั้นเอง บางฮิม ที่เมื่อวานนั้นไปที่บ้านของเธอ ก็ได้จ้องมองมาที่เมย์ เมย์เมื่อหันไปดู ก็รู้สึกว่าชายคนนี้แปลกๆ มองเธอด้วยสายตาเหมือนจะไม่เป็นมิตร ขณะนั้นเอง มีผู้หญิงคนหนึ่งรุ่นราวคราวเดียวกับเมย์ เธอนั้นมีชื่อว่ายะ ได้เข้ามาทักทายเมย์ และบอกว่าไม่ต้องซื้อหรอก กินกับเธอก็ได้ และทั้งสองคนก็จะเดินไปมหาลัยด้วยกัน ทั้งคู่จึงแนะนำตัว เมื่อยะเห็นว่าเมย์แต่งตัวแบบนี้ แนวออกห้าวๆหน่อย จึงรู้ได้ทันทีว่าเมย์เรียนสถาปัตย์ เมย์จึงถามยะไปว่าคนแถวนี้น่ะ มีแต่คนแขกเหรอ ยะจึงบอกไปว่าคนพุทธก็มีนะ เมย์จึงบอกกับยะว่าคนแถวนี้มองเธอแปลกๆ เหมือนเธอนั้นเป็นตัวประหลาด ยะจึงบอกว่าก็ไม่ต่างกันหรอก เวลาที่เธออยู่ที่มหาวิทยาลัย ก็มองเธอแปลกๆเหมือนกัน เพราะว่าตัวของยะเธอเป็นมุสลิม และใส่ผ้าโพกหัวอยู่นั่นเอง เรื่องราวตัดกลับมาที่บ้านของมิตร ซึ่งที่บ้านไม่มีคนอยู่ แต่กลับมีเงาและดวงวิญญาณ ปรากฏขึ้นในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นตรงม้านั่ง ตรงบันได ตรงห้องนอน หลังจากเลิกเรียนเมื่อเมย์กลับมาที่บ้านเธอกลับพบว่าจู่ๆเจ้าโบก็เสียชีวิตเมื่อพ่อของเธอกลับมาจากทำงานก็ถามกับเมย์ไปว่าเมย์ไม่ได้เอาเจ้าโบไว้ในบ้านเหรอเมย์จึงบอกว่าก็ไว้แล้วแต่ไม่รู้มันออกมาได้ยังไงซึ่งมิตรเขาก็โกรธเมย์เป็นอย่างมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ทำได้เพียงแค่เอาเจ้าโบไปฝังไว้บริเวณบ้านเมย์อยากให้พ่อเอาเจ้าโบนั้นไปทำพิธีที่วัดแต่พ่อก็ไม่อยากเข้าวัดอีกแล้วเพราะครั้งล่าสุดก็ตอนที่ภรรยาของเขานั้นเสียมันสะเทือนใจเขามากๆซึ่งขณะนั้นเองลุงคนที่อยู่บ้านตรงปากซอยก็ได้เอาแกงใต้มาให้กับมิตรเพื่อจะมาสานสัมพันธไมตรีและถามว่ามิตรกำลังฝังอะไรอยู่แต่มิตรก็บอกไปว่าไม่มีอะไรหรอกมิตรจึงถามกับลุงไปว่าคนแถวนี้เขาไม่ชอบหมาเหรอลุงจึงบอกไปว่าไม่ได้ไม่ชอบแต่มันไม่ค่อยมีคนเลี้ยงกันนะและลุงก็บอกไปว่าถ้าเกิดว่าต้องการให้เขาทำพิธีดูอาให้ก็บอกนะซึ่งมันเป็นพิธีทางศาสนาของอิสลามแต่มิตรก็บอกไปว่าไม่เป็นไรซึ่งขณะนั้นเองมิตรก็ได้ยินเสียงดังมาจากประตูหลังบ้านเขาจึงไปดูและพบว่าประตูกลอนมันเสียลมพัดจนทำให้ประตูนั้นมันตีกับขอบวงกบมิตรจึงไปใส่กลอนประตูนั่นแต่ขณะที่เขากำลังจะเดินหนีไปประตูมันกลับตีออกไปแล้วก็ถูกลมพัดกลับมาตีที่วงกบจนเป็นเสียงดังอยู่เหมือนเดิมมิตรได้เอาแกงใต้ที่ได้มาจากลุงโยนทิ้งถังขยะไปเมย์จึงถามไปว่าทำไมถึงทำแบบนั้นมิตรจึงบอกไปว่าแกงอะไรก็ไม่รู้เมย์กินเป็นเหรอและในคืนนั้นเองจู่ๆมิตรก็ได้ยินเสียงดังเหมือนมีคนเดินอยู่บนบ้านแต่ว่าเมย์ก็ไม่ได้ยินเหมือนกับที่พ่อได้ยินเมื่อมิตรเดินขึ้นไปก็พบว่าจู่ๆกรงนกมันถูกเอาออกมาจากห้องเก็บของมิตรจึงถามกับเมย์ไปว่าเมย์เอามันออกมาอย่างนั้นเหรอแต่เมย์ก็บอกไปว่าเธอไม่ได้เป็นคนเอาออกมาซึ่งวันนี้พี่สาวของแอนต้องการจะมารับเมย์กลับไปอยู่บ้านด้วยกัน และมาพูดกับมิตรว่าให้มิตรนั้นใจเย็นๆก่อนพ่อเขาคงกำลังโกรธลูกสาวเขาทั้งคนเลยนะให้มิตรอย่าไปถือสาพ่อเลยแต่ว่าเมย์ก็จะไม่กลับไปกับป้าเพราะอยากจะอยู่กับพ่อขณะที่พี่สาวของแอนกำลังจะขับรถกลับไฟหน้ารถก็ไปส่องเห็นใครบางคนที่ยืนอยู่หน้าบ้านซึ่งนั่นก็คือบังฮิมนั่นเองเขามาทำอะไรลับๆล่อๆเมื่อเขาได้เห็นคนเขาจึงรีบหนีไปเมื่อมิตรมาดูตรงหน้าประตูที่บังฮิมนั้นยืนอยู่กลับพบว่ามียันอะไรบางอย่างถูกเขียนไว้ตรงประตูหน้าบ้านมิตรจึงเอามือของเขาไปลบยันนั่นทิ้งวันต่อมามิตรก็จะไปส่งเมย์ที่มหาลัยแต่ว่าเมย์ที่เห็นว่าอาการของพ่อนั้นไม่ค่อยดีจึงบอกให้พ่อนั้นไปหาหมอแต่มิตรก็บอกไปว่าไม่เป็นไรหรอกเขากินยาเดี๋ยวก็หายซึ่งเมย์ก็บอกไปว่าพ่อน่ะชอบกินยามั่วซั่วกินไปมันก็ไม่หายสักทีมิตรจึงบอกไปว่าเขาไม่ได้กินยามั่วนะเพื่อนของเขาที่เป็นหมอจัดมาให้เขาระหว่างทางที่มิตรขับรถผ่านหมู่บ้านเขาก็เห็นว่าบังฮิมกำลังนั่งกินกาแฟอยู่ตรงร้านค้าเขาจึงจอดรถและลงมาถามบังฮิมว่าบังฮิมทำงานที่โรงงานของเขาใช่ไหม เขานั้นจำได้รวมถึงชุดที่เขาใส่ด้วยซึ่งบางฮิมก็บอกไปว่าใช่และเขาก็ถามต่อไปว่าบางฮิมไปทำอะไรลับๆล่อๆหน้าบ้านเขาเมื่อคืนบางฮิมจะบอกไปว่าดูวาน่ะมิดจึงบอกกับบางฮิมไปว่าอย่ามายุ่งอย่ามาเข้าใกล้กับครอบครัวเขาอีกและไม่ต้องมายุ่งกับบ้านของเขาถ้าเกิดว่ายังไม่ยอมหยุดมีเรื่องกับเขาแน่ซึ่งชาวบ้านก็เข้ามาห้ามเอาไว้และบอกอย่าไปถือสาบางฮิมเลยสติบางฮิมนั้นไม่ค่อยดีนะเรื่องราวตัดมาที่บ้านของมิตรซึ่งในบ้านของมิตรเวลาที่ไม่มีคนอยู่ก็มักจะเห็นดวงวิญญาณหรือทางอิสลามที่เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ายินนั่นเองในคืนนั้นมิตรได้กลับมาที่บ้านและพบว่าบ้านเขานั้นไฟไม่ติดทุกอย่างนั้นมืดไปหมดและเขาก็เห็นว่าเหมือนมีใครบางคนเดินอยู่บนชั้นสองซึ่งนั่นก็เหมือนแอนแต่มันมืดมากๆจนมิตรนั้นมองไม่เห็นขณะที่มิตรกำลังจะเดินขึ้นไปตรงบันไดเขาก็เห็นว่าเจ้าโบจู่ๆก็มาปรากฏตัวให้เขาเห็นทั้งๆที่มันตายไปแล้วและมันก็กระโจนใส่มิตรรูปร่างของมันเมื่อเห็นชัดๆมันเหมือนไม่ใช่หมาจริงๆแต่เป็นหมาผีมิตรตกใจเป็นอย่างมากจึงถึงขั้นตกลงมาจากบันไดและข้อเท้าเคล็ดแต่ว่าเมย์ก็กลับมาพอดีจึงเข้ามาพยุงพ่อวันต่อมาที่มิตรกลับจากทำงานเขาได้เห็นว่าเมย์จู่ๆก็เดินออกไปนอกบ้านตอนกลางดึกเขาจึงเดินตามออกมาที่หลังบ้านแล้วก็เห็นมีกลุ่มคนมานั่งมุงกันซึ่งเป็นกลุ่มคนที่เอาผ้าโพกหัวเป็นชาวมุสลิมนั่นเองขณะนั้นเมื่อพวกเขาหันมามิตรกลับเห็นว่าคนเหล่านี้ไม่มีใบหน้าพร้อมกับกลายร่างเป็นนกและพุ่งเข้าหามิตรจนทำให้มิตรนั้นพลัดตกน้ำไปแต่ว่าเมย์ก็เข้ามาช่วยพยุงพ่อให้ขึ้นมาได้ในวันต่อมาเมย์ได้ชวนมิตรมาที่งานของชาวบ้านซึ่งมันเป็นประเพณีการขลิบของเด็กผู้ชายนั่นเองมิตรได้มาเจอกับลุงหน้าปากซอยแล้วก็ชาวบ้านแถวนี้อีกหลายๆคนมิตรจึงทำความรู้จักกันและมิตรก็ถามเกี่ยวกับบังฮิมว่าบังฮิมนั้นเป็นใครและทำไมเขาถึงมีลักษณะท่าทางเป็นแบบนี้ลุงจึงบอกไปว่าบังฮิมน่ะเมื่อก่อนก็อยู่แถวนี้แหละแต่จู่ๆก็หายลงใต้ไปว่ากันว่าบางฮิมน่ะไปเล่นของไปเล่นคุณไสยไม่ใช่คุณไสยด้านดีด้วยนะแต่เป็นคุณไสยด้านมืดและจู่ๆบางฮิมก็กลับมาคนก็ลือกันว่าบางฮิมน่ะเล่นของจนของเข้าตัวจนเป็นบ้าไปแต่หลายๆคนก็คิดว่าไม่แน่บางฮิมอาจจะไม่ได้เล่นของก็ได้แต่อาจจะไปยุ่งเกี่ยวกับการวางระเบิดเพราะเหตุการณ์ที่ภาคใต้น่ะช่วงนั้นมันค่อนข้างรุนแรงขณะที่ลุงกำลังเล่าอยู่จู่ๆมิตรก็เห็นว่าคนที่กำลังนั่งกินข้าวหัวเราะเยาะเขาซึ่งณตอนนั้นอาการประสาทหลอนของมิตรมันกำลังกำเริบเนื่องจากเขาไม่ได้รับยามาช่วงหนึ่งแล้วและมิตรก็เห็นว่าแผลที่ข้อเท้าของเขาจู่ๆก็มีเลือดไหลออกมาจนทำให้มิตรนั้นตกใจเป็นอย่างมากและจู่ๆก็วิ่งหนีออกจากงานไป คนในงานนั้นถึงกับงง รวมถึงเมย์ด้วย เธอได้วิ่งตามพ่อไป และถามว่าพ่อเป็นอะไร เมย์จึงบอกกับลูกสาวไปว่า บางฮิมมาเล่นของใส่เรา มาเล่นของใส่เขา จนทำให้เขาต้องเป็นแบบนี้ ดูแผลที่ขาของพ่อสิ แต่ว่าเมย์ก็ไม่ได้เห็นแผลอะไรเลย และเธอก็บอกกับพ่อของเธอไปว่า เลิกเป็นแบบนี้สักทีเถอะ และก็เลิกกินยาสักที ถ้าเกิดว่าพ่อนั้นไม่ยอมไปหาหมอ เธอจะย้ายไปอยู่กับป้า หลังจากนั้นมิตรจึงยอมลูกสาวและยอมไปหาหมอตามที่เมย์นั้นบอก หลังจากนั้นเมย์ก็คิดว่าเพื่อความสบายใจ จึงบอกให้พ่อนั้นตั้งศาลพระภูมิ เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ แล้วก็เอาพระมาสวดมนต์ แล้วก็พรมน้ำมนต์ในบ้านด้วย ในวันที่พระถูกนิมนต์เข้ามาทำบุญที่บ้าน หลวงพ่อก็เห็นเหมือนมีอะไรบางอย่าง เมื่อมิตรสังเกตสายตาของหลวงพ่อ และหันมองตามไป เขาก็ไม่ได้เห็นอะไร หลังจากนั้นสองพ่อลูกก็ได้ไปเชิญพราหมณ์ให้มาทำพิธีตั้งศาลที่บ้าน แต่พวกเขาเมื่อขุดลงไปใต้ดิน ก็พบว่าใต้นี้มันมีมีดแปลกๆ เป็นมีดโบราณ อยู่ในดินนั้นด้วย พราหมณ์จึงบอกไปว่าเดี๋ยวจะเอาไปทิ้งให้ ของไม่ดีแบบนี้อย่าเก็บเอาไว้เลย แต่เมย์ก็บอกไปว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเธอจะเป็นคนเก็บเอาไว้ แม้ว่ามิตรจะไม่เห็นด้วย แต่ก็ขัดลูกสาวไม่ได้ ระหว่างที่พราหมณ์กำลังทำพิธีตั้งศาล มิตรก็ไม่ยอมยกมือขึ้นมาไหว้ เพราะเขาไม่เชื่อเรื่องอะไรแบบนี้ จนเมย์ต้องสะกิดให้พ่อยกมือขึ้นมาพนม หลังจากที่พราหมณ์นั้นกลับไป ศาลก็ถูกตั้งเสร็จเรียบร้อย และในคืนนั้นจู่ๆพื้นดินใต้ศาลนั้นก็สั่นสะเทือน และทำให้ศาลนั้นมีรอยร้าว เหมือนมีอะไรบางอย่างตรงบริเวณศาลนั่น การตั้งศาลในบ้านของมิตรเหมือนทำให้เกิดอาเพศขึ้นในหมู่บ้าน เพราะว่าหลังจากนั้นก็เริ่มมีคนเสียชีวิตในลักษณะแปลกๆ ซึ่งเมยะและพวกเพื่อนๆก็ได้เข้ามาเห็น ยะได้บอกกับเมย์ไปว่าคนที่เสียชีวิตน่ะเป็นคนในตระกูลบ้านหลังที่เมย์นั้นอยู่ เมย์จึงถามไปว่ามันเกิดอะไรขึ้น ยาจึงเล่าให้ฟังว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านต้องคำสาปนะ เมื่อก่อนมีคนมาอยู่ก็มักจะถูกคนถูกยินเล่นงาน หลังจากนั้นก็มีคนมาทำพิธีสะกดยินเอาไว้ด้วยยันแปลกประหลาดพวกนั้น แต่หลังจากที่เมย์และพ่อย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนั้น ก็เริ่มเกิดเรื่องแปลกประหลาดขึ้นมาอีกแล้ว ยะจึงแนะนำให้เมย์ไปขอความช่วยเหลือจากบางฮิม ซึ่งเมย์ก็ยังไม่แน่ใจ เธอจึงไปหาหลวงพ่อที่วัด ซึ่งหลวงพ่อก็บอกตามตรงไปว่าเขาไม่สามารถจะช่วยเมย์ได้ เพราะสิ่งที่อยู่ในบ้านของเมย์มันเกินความสามารถของหลวงพ่อ และอีกอย่างเขากับยินที่บ้านก็เหมือนจะเป็นคนละ system คนละระบบ ไม่สามารถสื่อสารกันได้นั่นเอง เรื่องราวตามมาที่บ้านของบางฮิม เขากำลังเปิดดูคลิปวิดีโอของแม่หมอที่มีชื่อว่าไซนับ เธอกำลังทำพิธีไล่ผีให้กับคนมุสลิมที่ภาคใต้อยู่ หลังจากนั้นยะก็พาเมย์มาที่บ้านของบางฮิม เพื่อมาขอให้บางฮิมนั้นช่วยเหลือพ่อของเธอ เมย์จึงถามบางฮิมไปตรงๆว่าบางฮิมทำของใส่พ่อของเธอเหรอบางฮิมจึงบอกไปว่าเขาไม่ทำหรอกของพวกนั้นน่ะมันเป็นของต่ำแล้วก็ไม่มีสาเหตุอะไรที่เขานั้นต้องทำแบบนั้นด้วยเมย์จึงถามไปว่าแล้วทำไมพ่อของเธอถึงมีอาการเป็นแบบนี้บางฮิมจึงบอกไปว่านั่นก็เป็นเพราะว่าพ่อของเมย์เอาของที่ไม่ควรทิ้งไปทิ้งแล้วก็เอาของที่ไม่ควรเอาไว้ในบ้านเข้ามาอยู่ในบ้านซึ่งนั่นก็หมายถึงยันที่พ่อของเมย์เอาทิ้งไปส่วนที่เอาเข้ามาไว้ในบ้านนั่นคือศาลพระภูมิเพราะว่าการที่เอาศาลมาตั้งในบ้านที่มียินแทนที่ของศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามาอยู่แต่มันกลับมาเป็นที่อยู่ของยินแทนทางที่ดีเมย์และพ่อควรย้ายออกไปจากบ้านหลังนี้จะดีกว่าเมย์จึงกลับมาที่บ้านเพื่อมาหาพ่อเพราะว่านอกเหนือจากเรื่องพวกนี้เธอยังรู้มาจากบางฮิมอีกด้วยว่าพ่อของเธอถูกพักงานเนื่องจากดื่มเหล้าในที่ทำงานนั่นเองเมื่อเมย์มาถึงที่บ้านก็พบว่าไฟที่บ้านมันเสียอีกแล้วเธอพยายามเข้าไปหาพ่อและได้ยินเสียงว่าพ่อกำลังพูดไม่เป็นภาษาคนและกำลังทำอะไรบางอย่างกับข้อเท้าของตัวเองพ่อได้บอกกับเมย์ไปว่าแผลที่ข้อเท้าของพ่อน่ะมันเป็นอะไรก็ไม่รู้จู่ๆมันก็เป็นขึ้นมาซึ่งเมย์เห็นว่าที่แผลมันมีเลือดไหลออกมาเป็นเพราะว่าพ่อของเธอนั้นเป็นคนทำเองเมย์จึงจะพามิตรไปโรงพยาบาลซึ่งขณะนั้นเองบางฮิมก็เข้ามาช่วยเอาไว้แล้วก็มาทำแผลให้กับมิตรที่เขานั้นนอนสลบไป เมื่อมิตรนั้นตื่นขึ้นมาก็พบว่าเขานั้นอยู่บนรถเขาจึงถามกับเมย์ไปว่าเราจะไปไหนกันเมย์จึงบอกว่ากำลังจะลงใต้ไปหาคนที่จะสามารถช่วยมิตรได้เมย์จึงบอกไปว่าจอดรถเถอะทำไมไม่ช่วยตอนอยู่ที่บ้านถ้าอยู่บ้านแล้วยังช่วยไม่ได้ไปใต้ก็คงช่วยอะไรไม่ได้หรอกซึ่งบางฮิมจึงพยายามอธิบายให้มิตรฟังเกี่ยวกับการที่มิตรทำลายของศักดิ์สิทธิ์ในบ้านซึ่งเป็นของที่สะกดวิญญาณของยินเอาไว้และการที่มิตรเอาศาลเข้ามาตั้งในบ้านมันคือการที่มิตรสร้างที่อยู่ให้กับพวกยินชั่วร้ายพวกนั้นบ้านหลังนั้นมีประวัติชั่วร้ายมันเป็นบ้านต้องคำสาปตัวของเขาเองไม่สามารถจะช่วยมิตรได้แต่การลงใต้ในครั้งนี้เพื่อไปหาคนที่จะช่วยมิตรกับลูกให้พ้นจากคำสาปนี้บางฮิมได้พามิตรกับเมย์จอดรถและเดินเท้าเข้ามาในป่าซึ่งแถวนี้ก็เป็นบริเวณกับจุดที่มักจะเกิดระเบิดขึ้นในแถบภาคใต้นี้นั่นเองบางฮิมได้พามิตรกับเมย์มาเจอกับไซนับแม่หมอที่บางฮิมนั้นเคยดูคลิปวิดีโอซึ่งบางฮิมต้องการให้ไซนับช่วยเหลือมิตรแม้ว่าตอนนี้ไซนับเธอจะบอกว่าเธอแก่เกินกว่าที่เธอจะสามารถช่วยเหลือใครได้แล้วแต่ว่าเคสนี้มันก็ใหญ่เกินตัวบางฮิมไม่สามารถทำได้ซึ่งไซนับก็สัมผัสถึงดวงวิญญาณของยินที่มีพลังแก่กล้าขณะนั้นเองจู่ๆเตาไฟที่ด้านหลังไฟมันก็ปะทุขึ้นมาหลังจากนั้นยินร้ายนั่นก็ได้เข้าสิงสู่ในร่างของมิตรไซนับได้บอกให้บางฮิมจับตัวของมิตรเอาไว้และเธอก็พยายามไล่ให้ยินตัวนี้ออกไป บอกว่านี่ไม่ใช่ที่ของมันแต่ว่ายินร้ายตัวนี้ก็บอกไปว่ามันจะไม่ยอมออกไปเด็ดขาดไซนับเธอจึงได้บำเพ็ญคาถาแล้วก็เอามือของเธอกดไปที่หน้าผากของมิดจึงทำให้ยินในร่างของมิดลอยขึ้นไปที่ด้านบนและมันก็สลายหายไป ไซนับได้บอกกับเมย์ไปว่าที่มิดถูกวิญญาณนั้นเข้าสิงแบบนี้นั่นก็เป็นเพราะว่ามิดมีจิตใจที่อ่อนแอจึงทำให้ถูกครอบงำได้ง่ายและไซนับก็เล่าเรื่องราวในอดีตถึงต้นเหตุคำสาปของบ้านหลังนั้นให้กับเมย์และมิดได้ฟังเรื่องราวย้อนไปในอดีตถึงหมอผีชาวมาเลคนหนึ่งที่เขานั้นอาศัยอยู่ในปัตตานีแต่เขาได้เดินทางไปที่กรุงเทพเพราะว่าแถวบ้านของเขานั้นแล้งแค้นไม่มีข้าวปลาอาหารจนทำให้เขาต้องไปเป็นทาสในสงครามชายคนนี้มีชื่อว่ากอเดซึ่งตัวของเขานั้นมีวิชาอาคมเกี่ยวกับการไล่ผีและเขาก็สามารถช่วยไล่ผีให้กับเพื่อนเพื่อนทาสด้วยกันได้แต่ว่าเวลาที่เขานั้นรู้สึกว่าเขานั้นทำงานหนักมากจนเกินไปและอยากจะหนีกลับบ้านเขาก็มักจะถูกทำร้ายและทรมานจนวันหนึ่งที่เขาตัดสินใจหนีอีกครั้งมัดเพื่อนของกอเดกับทรยศกอเดเพื่อหวังจะเอาความดีความชอบกับคนหลวงด้วยการพาพวกทหารมาจับกอเดกลับไปกอเดเขาได้หยิบมีดของเขาขึ้นมาแล้วก็ทำพิธีสาปแช่งทุกคนทุกคนที่อยู่ในตระกูลและทุกคนที่อยู่ในพื้นที่บริเวณแถบนี้ขอให้เจอแต่เรื่องราวเลวร้ายเจอแต่สิ่งไม่ดีขอให้ชีวิตตกต่ำไม่ว่าใครที่อาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้หรือคนในตระกูลนี้ขอให้พบแต่จุดจบและชีวิตมีแต่อันเป็นไปขณะที่กอเดกำลังทำพิธีสาปแช่งอยู่เขาก็ถูกทหารนั้นประหารชีวิตเข้าจนทำให้กอเดนั้นเสียชีวิตไป ซึ่งมัดที่เห็นว่าเพื่อนของเขานั้นเสียชีวิตจู่ๆก็รู้สึกผิดขึ้นมาและมัดก็มีวิชาอาคมเช่นเดียวกับกอเดเขาจึงสวดเรียกยินให้จัดการกับคุณหลวงและทหารของคุณหลวงทุกคนจนเสียชีวิตไป หลังจากนั้นมัดก็ได้เป็นคนฝังร่างของกอเดและทำพิธีสะกดวิญญาณของกอเดไว้และมัดก็ได้ยึดครองบ้านของคุณหลวงมาเป็นของตัวเองซึ่งเขาก็ได้ปล่อยยินไว้เต็มบ้านเพื่อให้ยินนั้นคอยปกปักคุ้มครองเขาและหลังจากนั้นมัดก็ได้เขียนยันแปะไว้ตามบ้านและเขาก็ได้ปล่อยนกออกจากกรงและเอายินเข้าไปเลี้ยงไว้ในกรงนกและแปะยันเอาไว้แต่หลังจากนั้นไม่นานก็มีพวกทหารข้าราชการที่รู้เรื่องการยึดบ้านหลังนี้ก็ได้เข้ามากวาดล้างพวกของมัดจนทำให้พวกเขาทุกคนนั้นเสียชีวิตไป และบ้านหลังนั้นก็กลายเป็นบ้านต้องคำสาปตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาในคืนนั้นมิตรต้องพักที่โรงแรมแถวนี้แล้วต้องมาคิดว่าเขาจะเอาอย่างไรต่อไป จะกลับบ้านก็กลับไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้พ่อของแอนได้ประกาศขายบ้านของแอนไปแล้ว ทำให้เขาจำเป็นต้องไปหาที่อยู่อื่น เมย์จึงชวนมิตรนั้นกลับเข้าไปที่บ้านด้วยกัน เพื่อจะไปเก็บข้าวของในคืนนั้น มิตรจึงให้เมย์ไปเก็บของที่ด้านบน ส่วนเขาจะไปเอารูปแล้วก็อัฐิของแอน แต่จู่ๆก็มีลมพัดอย่างแรง ทำให้อัฐิร่วงลงมาแตก มิตรเขาจึงไปกอดรูปของแอน แล้ววิ่งออกไปที่นอกบ้าน ซึ่งเมื่อเมย์ลงมาจากทางด้านบน เธอก็เห็นว่าอัฐิของแม่ของเธอแตกกระจายเต็มพื้นไปหมด เธอเสียใจเป็นอย่างมาก ขณะนั้นเองก็มีคนมาเรียกที่หน้าบ้าน ซึ่งนั่นเป็นเสียงของบางฮิม ที่เขาจะมาช่วยเมย์แล้วก็มิตร บางฮิมได้พาไซนับมาด้วย ทั้งสองจึงบอกให้เมย์นั้นไปตามมิตรมา เดี๋ยวพวกเขาจะจัดการยินในบ้านเอง ซึ่งไซนับเธอก็เอาลูกประคำของเธอขึ้นมา เพื่อหาอะไรบางอย่างในบ้าน นั่นคือมีดที่เมย์นั้นเก็บเอาไว้ ซึ่งมีดเล่มนั้นเป็นมีดของกอเด ที่เขานั้นเคยทำพิธีสาปแช่งบ้านหลังนี้ไว้นั่นเอง เมื่อพวกเขาได้มีดมา และกำลังจะเอามันออกไปทำลายที่ด้านนอก เมื่อพวกเขาออกมา ก็พบว่าจู่ๆก็มียินโผล่ขึ้นมาจากศาลพระภูมิ นั่นคือยินร้ายของกอเดนั่นเอง เมื่อกอเดปรากฏตัวขึ้น ทั้งบางฮิมและไซนับจึงพยายามสวดไล่ แต่ด้วยความที่ว่ามันมีพลังแก่กล้ามากๆ กอเดสามารถใช้พลังของตัวเองนั้น ยกรถเข็นของไซนับ และปล่อยไซนับลงกับพื้น จนทำให้ไซนับนั้นบาดเจ็บ ไซนับจึงบอกกับบางฮิมไปว่า บางฮิมต้องเป็นคนจัดการมาแล้วล่ะ บางฮิมจึงพยายามสวด แล้วก็ต้านยินของกอเดไว้ ซึ่งไซนับเธอก็พยายามพูดเกลี้ยกล่อมกอเด เพราะว่าลึกๆแล้ว กอเดก็ไม่ได้อยากจะทำร้ายใคร ตอนที่เขานั้นยังไม่ตาย สิ่งที่เขาต้องการก็คือเขาอยากกลับบ้านเท่านั้น หลังจากนั้นดวงวิญญาณของกอเดก็ได้ยอมปลดปล่อยจากบ่วงแค้น แล้วก็สลายหายไป ซึ่งไซนับเธอก็ได้เอาโครงกระดูกของกอเดจะเดินทางกลับใต้ไปด้วย เพราะว่าต้องการจะทำให้กอเดสมหวังที่เขานั้นต้องการ ก็คือต้องการจะกลับบ้านนั่นเอง เมื่อเรื่องราวทุกอย่างสงบลง มิตรก็ได้ขอให้บางฮิมมาทำพิธีดูอาที่บ้านของเขา แล้วก็ชวนบางฮิมมาทานข้าวกับเขาที่บ้าน พวกเขานั้นเริ่มสนิทกันมากยิ่งขึ้น มิตรเริ่มใช้ชีวิตอยู่แถวนี้ได้ โดยที่เขานั้นเริ่มมีเพื่อน เริ่มผูกมิตรกับคนแถวนี้ สองพ่อลูกนั้นคิดว่าเรื่องราวมันคงจะจบลงด้วยดี แต่จู่ๆมิตรกับเมย์กลับได้ยินเสียงดังมาจากทางด้านบน เหมือนมีคนกำลังเดินอยู่ ซึ่งเสียงนั่นเป็นเสียงยินที่อยู่ในกรงนก และถูกพยานแปะเอาไว้ มันไม่สามารถออกไปไหนได้ เพราะถูกยาสะกดเอาไว้อยู่ และเรื่องราวแดนสาปก็ได้จบลง เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้ทุกคนได้รับฟัง ถือว่าเป็นการสรุปอีกรอบหนึ่งกันแล้วกันนะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยเคยมีประวัติตั้งแต่สมัย สองร้อย ปีที่แล้วมาแล้วนะครับ ทาสชาวมาเลนะครับผม อย่างกอเด เขาได้หนีจากบ้านของเขามานะครับ แล้วก็กลายมาเป็นทาสสงครามแถวกรุงเทพนะครับ ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยเป็นสมัยรัตนโกสินทร์ งานที่พวกเขาต้องทำก็คืองานขุดคลองนะครับ ซึ่งเขาก็ต้องอยู่อย่างลำบากยากเข็ญ ในวันที่เขาต้องการจะหนีเนี่ย แต่ก็ถูกเพื่อนของเขาที่มีชื่อว่ามัดหักหลัง พาพวกขุนหลวงนะครับ มาตามจับเขากลับไป กอเดจึงทำพิธีสาปแช่งคนในตระกูลของคุณหลวงนะครับ แล้วก็คนที่มาอยู่ในบ้านหลังนี้ คนที่อยู่ในพื้นที่นี้เนี่ย ให้เจอแต่เรื่องไม่ดี เจอแต่เรื่องเลวร้าย ขอให้มีอันเป็นไป ทำอะไรก็ไม่ขึ้น หลังจากนั้นกอเดก็เสียชีวิตไปนะครับ แล้วมัดเนี่ยก็รู้สึกผิดต่อกอเด เขาจึงสังหารคุณหลวงทุกคน และก็ทำพิธีฝังศพให้กับกอเด แล้วเขาก็ปล่อยยินออกไปตามบ้านนะครับ หลังจากนั้นพวกเขาก็ถูกทางการกำจัดไปอีกทีหนึ่ง ยินที่เราได้เห็นในบ้านนะครับ ที่มีหลายๆตัวเนี่ย ผมคิดว่าส่วนใหญ่น่าจะเป็นยินของมัดนะครับ เพราะว่ามัดเนี่ยเขาปล่อยยินไว้ตามบ้านเต็มไปหมด ส่วนศาลเนี่ยที่พอถูกตั้งแล้ว มันอยู่ในจุดที่เป็นหลุมศพของกอเด จึงทำให้วิญญาณของกอเดเนี่ยได้ถูกปลุกขึ้นมานะครับ ผมคิดว่ายินในบ้านกับยินตรงศาลเนี่ยน่าจะแยกส่วนกันนั่นเอง เพราะว่าดูจากในตอนจบนะครับ ที่ยินของมัดที่อยู่ในกรงนกเนี่ยมันยังคงอยู่ เพราะว่ายังไม่ได้ถูกปลดปล่อย แต่ยินของกอเดเนี่ยเขาต้องการจะกลับบ้าน ไซนับก็เลยพากอเดกลับบ้าน เขาก็เลยยอมปลดปล่อยทุกคนนั่นเองนะครับ และในตอนจบไม่รู้ว่าพ่อลูกคู่นี้จะต้องมาเจอกับยินในกรงนกได้อีกไหม ถ้าเกิดว่าต้องมาเผชิญอีกก็คงจะเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะครับ ทางที่ดีเนี่ยย้ายออกจากบ้านหลังนี้ไปดีกว่า หรือไม่ก็คงต้องให้บังฮิมเนี่ยเข้ามาปราบอีกนะครับ เรื่องราวเหมือนจะไปภาคสองได้ แต่คงไม่มีอะไรเล่าแล้วนะครับผม คลิปนี้เป็นการสรุปแล้วก็เรียบเรียงให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจอย่างง่ายๆนะครับ เนื้อหาที่ผมเล่ามาทั้งหมดนี้ เป็นเนื้อหาที่ผมดูจากโรงภาพยนตร์จำมาแล้วก็มาเล่าอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับคนที่ต้องการจะฟังคลิปสปอยและวิเคราะห์ภาพยนตร์ที่ยังไม่มีให้รับชมตามสตรีมมิ่งแนวสยองขวัญแบบนี้ ก่อนหน้านี้ผมได้วิเคราะห์ภาพยนตร์เรื่องผู้เช่า แล้วก็สปอยในส่วนที่ผมได้ดูเอาไว้แล้วนะครับ ปัจจุบันยังไม่มีปล่อยตามสตรีมมิ่งที่ไหนนะครับผมเรื่องนี้ ถ้าใครอยากรับฟัง เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปแนะนำเอาไว้ให้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ